วันนี้เราจะมาชิมสตรอเบอรี่จากสวนสดๆ จากต้น สดๆ จากต้น ลูกใหญ่มากทุกคน <laughs> มันมีดิน เอาลูกใหม่ เอาลูกที่มันไม่ติดดิน ลูกไหนดีนะ <coughs> ลูกนี้ก็ได้ เขาไม่ติดดินนะ มันไม่มี จะไม่มีดิน สดๆ จากต้น เปรี้ยวหวานค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ สาวไทยในสวีเดน กินสตรอเบอรี่สดๆ จากต้น ลูกนี้ไม่ถึงพื้นเลย เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน สดๆ จากต้น ตอนนี้เรารอเวลางานค่ะ เรามาถึงหน้างานก่อนทุกคน อร่อยมาก เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย